ค่ำคืนนี้จะพามาดูน้องหมาของผมนะครับ ทุกคนนี่ครับน้องหมาของผม มีทั้งหมด4ตัว กินข้าว วันนี้ อาหารน้องหมาต้มข้าว นี่ครับน้องหมา ตัวนี้สีสวยนะครับ เป็นหมาพันธุ์ หูใหญ่ กินดีอยู่ดี ให้กินนำกันนะครับ จานเดียวกันกินทั้งหมด3ตัว คันแยกออกมามันก็จะบ่กินนะครับ คันไม่กินนำกัน แย่งอาหารกัน คล้ายๆกับว่ามันย้านมันบ่อิ่มนะครับ ก็เลยต้องให้มันกินนำกันไปเลย นี่หมดแล้วเดี๋ยวผมจะตักให้มันอีกนะ กับข้าว น้องหมาของผมนะครับต้ม ใส่ ลูกไก่นะครับโครงไก่ ไก่ย่างนะครับ ไม่ใช่ไก่สด ครับ ไก่ย่าง น้องหมาจะชอบกินนะครับ บ่ได้ใส่ ข้าวเปล่าๆก็มี หมูด้วยนะครับ หมูย่าง ก็เป็นเศษอาหารนะครับอาหารที่ เฮ็ดกับข้าวกินไม่หมดนะครับ เราก็เอาไว้ให้สัตว์เลี้ยง กินนำ นี่ครับ กินจนอิ่ม ให้หลายมันก็กินบ่หมดนะครับ ต้องให้มันทีละนิดทีละหน่อย ให้มันกินด้วยกัน มันถึงจะ บ่กัดกันนะครับให้มันกินนำกัน คือน่ะบ่ได้มันจะกัดกัน ห้ามกัดกัน อ้วน อ่ะ กินกิน ส่วนเจ้าตัวเล็กนะครับ เจ้าตัวเล็ก นอนเนี่ยถ่ายกินที่หลัง กินหมดแล้วนะครับ วันนี้กินหลายรอบเลยครับ สามรอบแล้ว ค่ำนี่สามรอบ นี่ครับ ต้มข้าว ส่วนผมต้มนะครับ ต้มใส่เตานะครับ นี่คือเตา ส่วนไม้ที่ผมต้มนะครับ เป็นฟืนไม้ไผ่นี่ครับ ผมใส่ไม้ไผ่นะครับ ผมจะเอาไม้ไผ่เศษไม้แห้ง มาต้มข้าวให้หมานะครับ นี่ครับ ไม้ไผ่ นี่ครับ จะเป็นไม้ไผ่นะครับ นี่ครับ อิ่มแล้ว ส่วนน้ำนะครับ ผมจะตักมาไว้นี่ นี่คือน้ำให้สุนัขผมกิน มากินอิ่ม มันก็จะมากินน้ำอยู่นี่นะครับ จะพาไปดูเจ้าตัวเล็กนะครับ เจ้าตัวเล็กนอนอยู่ตรงไหนเนาะ เจ้าตัวเล็ก โอ้ นี่ครับ เจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กนอนอยู่ตรงนี้ นี่ครับ อิ่มแล้ว ตัวนี้นะ มันกำลังนอน ไม่ต้องรบกวนมันนะครับ ให้มันนอนนะ มาใกล้ตัวใหญ่บ่ได้ครับ ตัวใหญ่กัดมัน นี่ตัวใหญ่ มาดูเจ้าหมีแพนด้า เอาหมีแพนด้า นี่ หมีแพนด้าก็อิ่มแล้ว พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ หมาพันธุ์นี่กินบ่หลายนะครับ นี่ครับ